สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมรับชม YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่หน้า หัวเก๋งรถ จริงๆวันนี้ ผมไม่มีงานนะครับ <laughs> ก็ มีแต่ว่ามันเป็นงานต่อเนื่องที่ให้พี่เขาไปทำ นะครับ แต่ แต่ว่าผม ไม่อยากให้เขาย้ายออกก็ก็คือให้เขาทำต่อเนื่องไปเลย เพราะว่ามันเป็นงานต่อเนื่องก็ก็รับเรื่องจากหน้างานมาแล้วนะครับ ก็ให้เขาทำไปเลยนะครับ ทีนี้แกก็เลยมีมีงานอยู่ แต่เป็นงานที่นัดลูกค้าไว้ หลายวันนะครับ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับ เออไม่ใช่สิวันเสาร์อาทิตย์ประมาณนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนั้นครับ ก็ แกก็เลยขอเลื่อนมาให้ผมเข้าแทนนะครับ พอมาเห็นหน้างานแล้วก็โอ้ทำยากนะครับ เป็นคลองนะครับ เดี๋ยว ข้างต้นที่ที่อยู่หน้าคลิปนะครับ เบื้องต้นประมาณนั้นนะครับ เป็นเนี่ยครับเป็น เป็นคลองน้ำเป็นสระเนาะ สระดีกว่าไม่ใช่คลอง แล้วฝั่งนี้ก็เป็นเป็นคลองอีกนะครับ เราก็ต้องเอาดินเข้าได้ฝั่งเดียวนะครับ ก็ทำค่อนข้างยากอยู่นะครับต้องทอยดินแล้วตอนนี้ เวลาสิบโมง เมื่อเช้ามาถึงก็วุ่นวายหน่อย ผมกำลังจะ กลับ คือมาถึงแล้วไม่มีดินนะครับ แล้วไม่มี ไม่รู้ว่าจะเอาดินมายังไงแล้วฝนก็ตกด้วยนะครับ เขาก็พยายามสั่งดินหาดินคือเจ้าของบ้าน อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่กรุงเทพมั้งครับไม่ไม่แน่ใจ ที่อยู่นี้ก็คือเป็นพ่อนะครับ อยู่พิกัดอยู่แถวแถวร้านเอกชัยพันปานะครับทวัดบุรีนะครับ ทางออกทวัดบุรีนะครับ ก็ มาถึงก็ไม่มีใคร แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ารถแมคโครจะเข้ามา ติดต่อก็ไม่ได้นะครับ พ่อเขาก็ ติดต่อลูกชายไม่ได้นะครับ ก็ก็เป็นก็เลยแบบเออวุ่นวายหน่อย ก็สั่งดินสั่งอะไรเข้ามา ก็ดีนะครับที่มีดินอยู่นะครับ ก็รอไปถึงเก้าโมงดินก็ไม่มาสักที ผมก็เออเอาไงวะ ถ้าไม่ทำถ้าไม่มาผมก็จะกลับ แบบผมกำลังจะย้ายรถ ขึ้น ก็คือกำลังจะเดินรถแมคโครครับ ขึ้นขึ้นรถแล้ว คน เป็นคนงานเขาน่ะเดินขับรถมาพอดี เออบอกพี่ดินมาอยู่นะ จะกลับแล้วเหรออะไรแบบนี้ ผมก็เออผมก็ว่าจะกลับแล้ว เขา เขาเขาก็บอกเออกำลังมาเดี๋ยวสั่งดินได้อยู่กำลังมากำลังมารอก่อน ก็เลยรอ ตอนนี้ก็ ดินเพิ่งมาได้เที่ยวเดียวครับสิบโมงครับนี่แหละงานคนอื่นนะครับ ถามว่าเรื่องเงินซีเรียสไหมไม่ซีเรียสนะครับ แต่ เราก็อยากทำเนาะ แบบ เขาก็ว่าไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวยังไงเขาก็จ่ายเต็มเพราะว่า นะครับ ก็ไม่ว่านะครับจ่ายเต็มก็ก็ดี ทางพ่อทางเนี่ยทางบ้านเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่ารถแมคโครจะเข้านะครับแต่ ลูกชายก็ติดต่อไม่ได้อีกนะครับ อันนี้คือเขาจะยกดินขึ้นให้มันเท่ากับระดับใต้วงกบ ครับ ลดจากระดับใต้วงกบประมาณสิบเซนนะครับ แบบเขาวางคอนเซปต์ไว้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าช่างมาทำอีกแบบหนึ่ง เขาอยากได้ต่ำ นะครับ เขาน่าจะอยากได้แบบระดับไอ้ตัววงกบครับใต้วงกบ เท่ากับระดับพื้นที่เทครับ พื้นที่เทแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสระ อยู่หน้าบ้านก็นั่งชิลอะไรประมาณนั้นนะครับ ตามคอนเซปต์เขาแต่ว่าช่าง ทำไม่ตรงตามคอนเซปต์ เขาก็เลยต้อง ยกพื้นขึ้นก็คือเอาดินขึ้นนะครับ เอาดินเข้า แล้วปัญหาก็คือแมคโคร ทำงานยากครับต้องเอาดินเข้าฝั่งหนึ่ง หรือสองฝั่ง แต่ ก็ทำยากอยู่ดีนะครับ ถามว่าทำได้ไหมก็ได้ครับทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ ตอนนี้คือรอดินนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ว่าดินของเราก็วิ่งไกลซะเหลือเกินนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ผมตีไปเลยประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ไกลจริงๆครับ ดิน แต่ว่าดินสวยนะครับ อยู่ร้อยเอ็ด นู่นสะอาดสมบูรณ์ทางออกอำเภอจตุนะครับ ไกลมาก นี่ผมก็ต้องทอย ทอยดินมาก่อน แล้วก็ต้องค่อยขับเข้าไป ทำคูทีหลังนะครับ คือเสริมดินไว้ก่อน ฐานรถกว้างด้วยสิ ผมก็ต้องค่อยๆเก็บออกไปนะครับ ช่วงนี้งานก็เริ่มเงียบนะครับ แต่ก็ ก็พอมีอยู่ แต่ ยังไม่ เขายังไม่โทรนัดนะครับ ว่า มันฝน เมื่อเช้าฝนก็ตกนะครับ จริงผมก็ว่าจะไม่มาแล้วตอนแรกนะครับ มันไม่ใช่งานตัวเองทำไปก็แบบ เนี่ยยังมาก็มีปัญหาก็เจอปัญหาแบบ หน้างานก็ไม่พร้อมแต่ยินดีนะที่ที่คนจ่ายเขาไม่ได้ซีเรียส เขาอยากให้เข้าตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าพี่เขายื้อไว้นะครับ แกแบบ มีงานทำอยู่แต่ ก็เลย ดึงเกม ให้ลูกค้ารอก่อนนะครับ ที่ผมกลัวตอนนี้ก็คือจะเดินเข้าไปฝั่งโน้นยังไงนะครับ แล้ว มันถึงมันดินมันถึงจะไม่สไลด์เนี่ย <laughs> ต้องทำคูให้มันกว้างๆไว้ แล้วก็ค่อยเก็บถอยออกไปนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ต้องปรับให้เขาเหมือนเดิมนะครับเนี่ย คลองน้ำเนี่ย วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ดินสักกี่เที่ยวนะครับ เห็นมีหลายคอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาก็ อยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับทำธุรกิจรถแมคโครนะครับ ก็ โทรเข้ามาได้เลยครับ เบอร์ผม ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า สี่ เก้า สาม ห้า แปด นะครับ หรือว่าผมบางที่ผมก็ไม่ได้แปะ แปะ แฮชแท็กเบอร์ไว้หรือว่าอะไร ก็ ลองค้นหาดูนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าใครที่เข้าชมคลิปผมนะครับ ให้คำแนะนำได้ครับ ไม่กักอยู่แล้วนะครับ ของแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้ครับ ที่อยากจะทำ ก็ให้คำแนะนำไป แต่ว่า จะทำได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของ คนนั้นเองนะครับ นี่ ก็รอดินไปนะครับ โอ้ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จวันไหน ก็ทำไปเรื่อยๆ เห็นแต่บอกว่าเขาไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ เราก็มาในนามคนขับรถไป ก็ไม่ต้อง อะไรมากมาย ไอ้ดินพวกนี้ก็ต้องโปะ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 นะ แล้วมันจะโปะยังไงผมว่า <laughs> ทำไว้ก็ อย่า ทำให้มันกักงานตัวเองเนี่ย นี่ครับ ไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นคลองน้ำใช่ไหม แล้วเราต้องเสริม ให้มันได้ระดับเนี่ยครับ เสริมไป แล้วก็ทำเป็น slope ลงมา อันนี้ก็จะ slope เอียงเอียงลงมา เออ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่นะครับ ก็ช่างทำไม่ตามตรงตามคอนเซปต์เขาตาม นั่นเขาเขาก็ ปรับปรุงไป แก้ไป รถแมคโครก็ทำได้อยู่ครับ ยากหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าจ้างได้ก็ไม่ซีเรียส คิดดูครับ ดู ดูจากในคลิป ใน ใน ในคลิปนะครับ เดี๋ยวถอด ถอดนี่ก่อน เนี่ยครับ อ่า ตรงนี้เขาก็จะขยายออกอีกนะครับเนี่ย แล้วฐานหน้านี้ก็จะเสริมนะครับ จะเสริมยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วอันนี้เราก็จะทำตาม ประมาณนี้นะครับ ตามแนวออกจาก ระเบียงบ้าน ออกมาเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วเราก็จะเสริมคู ดึงดินกลับเข้าไป ตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ดินให้ได้ดินเยอะที่สุดในคลองตรงนี้นะครับ แล้วเราค่อย เดินรถ ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วค่อยเดินหน้าเข้ามาแล้วก็ ปรับดินขึ้นนะครับ คือระดับใต้วงกบครับเนี่ย ระดับนะครับ ใต้วงกบตรงนี้ต่ำลงมาสิบเซนนะครับ ยาวไปถึงหลังบ้านข้างบ้านแล้วก็รอบบ้าน แล้วเอ่อ ไหนล่ะ ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้นะครับต้อง slope ลงมาถึงเท้าเขานะครับ แล้วตรงระแนงไม้ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แบบ ผมมาเห็นตอนแรกผมก็โอ้โห งานเยอะมาก ไม่ใช่เยอะติงานยาก เราก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่ง เกี่ยวกับงานแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอทำได้อ่านออกอยู่นะครับ อ่านงานได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆครับ นี่แหละ งานแมคโคร เราจะเป็น แต่ footing เป็นแต่งานบ้าน แบบ ทำทั่วไปก็ไม่ได้นะครับต้องได้ทุกอย่างนะครับ ขุดสระขุดคลองปั้นคูอะไร ต่างๆนานานะครับ ต้องทำให้ได้นะครับ ถึงทำไม่เก่งก็ต้องหัดทำทำไปแบบ เรียนรู้นะครับ เราเราต้องมอง งานออกว่า มันเป็นงานแบบไหน อย่างงานแบบนี้ก็ต้องต้องคิดแล้วว่าจะเอาดิน ไปปั้นคูยังไง เพราะว่าหน้างานแบบนี้เราก็ต้องแก้สถานการณ์ไปตามหน้างานนะครับ ถ้ามันเข้าได้ทั้งสองฝั่ง ก็ไม่ได้ซีเรียสครับเมื่อกี้มาถึงก็ถอยเข้ามาไม่ได้ รถก็ติดอีกนะครับ แต่เมื่อกี้ผมกะว่าผมจะเออค่อยๆเทเริ่มจากตรงปุ้งกีวางอยู่นะครับ แล้วก็เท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 ไปแล้วผมก็ค่อยๆค่อยๆทอย ทอยดินเข้าไปข้างในนะ นี่ก็แดดเริ่ม แดดออก อากาศก็ เริ่มจะร้อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้หน้างานก็ยังเปียก ชื้นอยู่นะครับ น่าจะ สองวัน เสร็จไหมไม่รู้นะครับ ถ้ารถดินจะวิ่งช้าขนาดนี้นะครับ นี่ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่มีรถดินเข้ามาอีกนะครับ อ้าว มีคลิปเด็ดครับ <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมนี่ โอ้ จำมิบเลยครับ ถึง น่าจะเผาเลยครับ ให้เขาเหยียบส่งมา อย่างดีไหลลงบลึบเลย จม มิดเผาเลยดีนะที่มันดินมันอ่อนอยู่นะครับ โอ้ ดูสภาพแล้วน่าจะ ต้องได้ทอยแบบนี้นะครับ ก็ถ้าดินมาเรื่อยๆก็ดีครับ แต่อย่าทิ้งช่วงนาน แบบ เราทอยเสร็จปุ๊บรถก็มา มาเลยอย่างเงี้ยพอดีเลยครับ แต่แต่ถ้าเขามาช้าเราก็ จะได้รอ นานครับ ผู้ชมรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับ YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับ หรืออีกช่องทางก็จะเป็น TikTok นะครับ รถขุดเล็กร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับ หรือ ผมไม่แน่ใจว่าแฟนผมเปลี่ยนชื่อหรือยังเพราะว่าเขาเล่น TikTok นะครับ เป็นชื่อบัญชีชื่อบัญชีของเขาเอง แล้วเขาก็ ก็ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป็น เป็นอะไรนะครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะมีคลิป ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ในเก๋งนี้นะครับ จะมีสาระเป็นบางวันนะ บางวันก็ เอาสาระ บางวันก็ไม่เอาสาระนะครับ น่าจะ เป็นมันเหมือนทางน้ำหรือเปล่า ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ รถถอยเข้ามานี่จมเลย ตอนแรกบอกให้ส่งเหยียบส่งมาหน่อย เหยียบส่งมาไม่ได้ไหลลงเลยครับ ทำยังไงดินถึงจะเต็ม ผมกะไว้ประมาณสักห้า ห้ารถนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็เราก็ต้องลองหนุนให้รถตัวเองเดินได้อีกนะครับ เหลือก็ค่อยเอากลับไปข้างหลังนะครับ ค่อยๆทอยออกไปเรื่อยๆ ต้องปั้นจากข้างข้างหน้าถอยออกไปนะครับ แต่ว่าหลักๆนี้ก็คือจะต้องเอาดินเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ทันจริงๆผมก็น่าจะได้นู่นแหละ เอาไปเทกอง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 เรียงเรียงไว้ก่อนนะครับ ข้างๆบ้านนะครับผม ก็ชมผลงานตอนเย็นอีกทีครับ เพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ